การ feedback ให้เหมาะสมกับลูกน้อง สี่ ประเภท เพราะการ feedback หรือการให้คำแนะนำเชิงบวก ไม่ใช่สิ่งที่ทำเป็น pattern เดียวกันหมดค่ะ การให้คำแนะนำจะปรับเปลี่ยนไปตามลักษณะพฤติกรรม หรือความสามารถการทำงานของแต่ละบุคคล ในบทเรียนนี้เราจะมาพูดถึงลูกน้องที่มีลักษณะที่ต่างกัน สี่ ประเภท ที่เรามีโอกาสเจอได้ในองค์กรค่ะ ลูกน้องประเภท High Performer นี่แหละดาวเด่นของเรา ทำงานดี เก่ง มีประสิทธิภาพ ควรให้ feedback ที่ Positive และเฉพาะเจาะจง เปลี่ยนจากการพูดอะไรที่ไม่ชัดเจน เช่น งานเมื่อวันก่อนคุณทำได้ดีมากนะ แต่ควรเปลี่ยนมาเป็นกล่าวชื่นชมและเฉพาะเจาะจง เช่น ในงานที่คุณได้ไปติดต่อกับลูกค้าใหม่เนี่ย คุณจัดการได้ดีมากๆเลยนะ ลูกค้าฝากคำชมมาถึงคุณด้วย การทำงานกับลูกน้องประเภทนี้ ต้องอย่าเข้าไปแทรกแซง หรือกำหนดกฎเกณฑ์กับลูกน้องดาวเด่นเหล่านี้มากนัก เพราะพวกเขาจะเป็นคนที่ self motivate คือการมีแรงจูงใจในตนเอง และชอบได้รับอิสระในการทำงาน หากคุณ feedback บ่อยเกินไป แม้จะเป็นการพูดถึงเรื่องที่ดี แต่อีกฝ่ายอาจรู้สึกเหมือนกำลังโดนควบคุม ลูกน้องประเภท adequate performer ทำงานได้ดีในระดับหนึ่ง ไว้วางใจให้ทำงานได้ แต่ก็ไม่ได้โดดเด่น ลูกน้องประเภทนี้สามารถส่งเสริมให้เขาทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ โดยการลองสังเกตและหาสิ่งที่เขาทำได้ดีคืออะไร ทั้งด้วยการลองถามเขาตรงๆ ว่าเขาสนใจหรืออยากทำสิ่งไหนเพิ่มเติม และการให้คำแนะนำควรแสดงความชื่นชมยินดีในสิ่งที่เขาทำได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการคุยส่วนตัวหรือต่อหน้าคนอื่นในทีม เพื่อเป็นการให้กำลังใจ อาจต้องให้ feedback กับคนกลุ่มนี้บ่อยกว่าลูกน้องประเภท High Performer แต่อย่าทิ้งหายไปหรือเว้นระยะนาน เพราะคนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่โดนลืม และไม่ให้ความสำคัญ เพราะเขาสามารถทำงานของเขาได้ดีอยู่แล้ว ก็จะไม่โดนตำหนิ หรือไม่ได้รับการยกย่องอย่าง High Performer ลูกน้องประเภท Poor Performer การทำงานหรือคุณภาพงานของเขาอาจยังไม่ดีพอ แต่เราเห็นศักยภาพว่าเขาต้องทำได้ดีกว่านี้แน่ๆ ลูกน้องประเภทนี้จะต้อง feedback ในสิ่งที่เขาสามารถควบคุม และสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ มีหลายปัจจัยที่ทำให้ลูกน้องหลายๆคนตกมาอยู่ในกลุ่มนี้ โดยที่อาจไม่ใช่ความผิดของเขาเอง คุณลองสังเกตดูว่า บริษัทได้ให้ความรู้หรือ training เพียงพอที่จะช่วยเพิ่ม skill การทำงานของเขาหรือไม่ หรือหัวหน้าได้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนแก่เขาหรือเปล่า หรือบริษัทได้ให้ทรัพยากรเพียงพอต่อการทำงานหรือไม่ เช่น หากเราอยากให้เขาวิเคราะห์ข้อมูล แต่ข้อมูลที่ได้มาจากทีมอื่นมีไม่เพียงพอ ทำให้ผลงานที่ออกมาไม่มีคุณภาพ แล้วเขาต้องโดนตำหนิอยู่คนเดียว ถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ก็ดูจะไม่ยุติธรรมต่อเขาเท่าไหร่ หรือเพื่อนๆที่ทำงานไม่ให้ความสนับสนุนในด้านต่างๆ การให้ feedback กับลูกน้องประเภทนี้ก็ควรเฉพาะเจาะจง และบ่อยครั้งกว่าพนักงานสองประเภทแรกค่ะ ลูกน้องประเภท New Employee พนักงานใหม่ยังไม่มีประสบการณ์และยังไม่คุ้นชินกับการทำงาน เพราะฉะนั้นหัวหน้าควรให้ feedback ที่ชัดเจนเกี่ยวกับงานที่เขาต้องทำ สิ่งที่ควรนำมา feedback คือ วิธีการทำงาน skill ที่จำเป็น และความรู้ที่ต้องมีในการทำงาน คุณควรหมั่นเล่าเป้าหมายใหญ่ขององค์กร และชี้ให้เห็นว่าเขาสามารถมีส่วนช่วยในการทำให้ถึงเป้าหมายนั้นได้อย่างไร ลองสังเกตลักษณะของลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงานของคุณว่าตรงตามลักษณะไหนบ้าง แล้วมาแชร์ความคิดเห็นกันในกิจกรรมถัดไปได้เลยค่ะ